สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูยอดนะครับ ที่เราเสียบข้างนะครับ ที่ต้นตออายุประมาณ1ปีนะครับ อันนี้หลังจากเสียบมาแล้วประมาณ4เดือนนะครับ ดูลักษณะต้นนะครับ ต้นจะโตช้านะครับ ถ้าใช้ต้นตออายุประมาณ1ปีนะครับ ในการเสียบข้างนะครับ ถึงเสียบติดนะครับ แต่ว่าต้นตอต้นยอดพันธุ์ดีนะครับ ก็จะโตช้ากว่า นะครับ ก็คือทางที่ดีนะครับ เราจะใช้ต้นตอ2ปีจะดีกว่านะครับ ถ้าตอ2ปีเนี่ยจะโตเร็วนะครับ แต่ถ้าตอแค่ปีเดียวเนี่ยจะโตช้านะครับ เสียบติดแล้วก็โตช้านะครับ ไม่ค่อยแตกกิ่งก้านเท่าไหร่นะครับ ที่สวนของเราก็ส่วนมากจะใช้ตอ2ปีนะครับ ในการเสียบข้างนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆรีบนะครับ ใช้ตอปีเดียวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าน้องก็โตอยู่แต่ว่าจะโตช้าหน่อย แต่ถ้ารออีกนิดนึงเป็น2ปีนะครับ เสียบติดแล้วน้องจะโตเร็วมากครับ แตกกิ่งก้านสาขาดีนะครับ เหมือนว่า ตอหาอาหารได้เก่งนะครับ ก็จะโตเร็วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามสวนของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ